สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับบ้านหลังที่ 3 ของ Townhouse Series แล้วนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ อย่างที่เราบอกคอนเซปต์ของบ้านคือจะเป็นแบบ feel บ้านครอบครัวอยู่กันแบบพ่อแม่ลูกนะคะ แบบมีลูก2คนอะไรอย่างเงี้ยก็คือบ้านนี้อยู่กัน4คนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะทำพื้นที่ใช้สอยของเขาให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ใช้โซฟาของ snowyescape เลย ซึ่งมีหลายสวอตมาก แต่เราชอบสีนี้สุด เพราะว่ามันมีความแบบสีเขียว homey มากๆนะคะ แล้วก็ใช้โซฟาของ snowyescape เหมือนกันนะคะ เป็นโซฟาที่มีแบบธรรมดา แล้วก็แบบมีเหมือนอะไร เหมือนผ้านุ่มฟูพาดอยู่เก๋ๆนะคะ แล้วก็ใช้โต๊ะข้างโซฟาของ snowyescape เหมือนกันนะคะ ตัวต้นไม้เนี่ยก็ภาคเดียวกัน แล้วก็ใช้พรมที่ดูนุ่มฟูนะคะ ของภาคนี้ที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ติดทีวีนะคะ ทีวีก็จะเอาเป็นแบบมีความเรียบๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นประตูทางเข้าเนาะ เราก็เลยเดี๋ยวเราจะใช้ตัวฉากกั้นนะคะ เป็นของภาค City Living นะคะ เป็นไม้ๆนะมากั้นพื้นที่ทำให้มีการแบ่งโซนได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ส่วนตรงโต๊ะทีวีเนี่ยเราขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะ นี่จะเป็นของภาคซีซั่นนะคะ มันจะทำให้ดูมีความแบบเป็นบ้านครอบครัวจริงๆ มีการเก็บของใส่ตู้นะ แล้วก็มีของเด็กๆนะคะ ตกแต่งนิดหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำโซนด้านหน้าบ้านกันบ้างนะคะ โซนหน้าบ้านเนี่ยคิดว่าจะเป็นโซนเก็บรองเท้านะ เพราะว่าอยู่เป็นครอบครัวไงของเยอะเนาะ ก็ใช้เป็นเคาน์เตอร์ของตัว base game นะคะ มาตั้งก็คือสีเข้ากันมากเลยอะทุกคน แล้วก็ใช้ตัว shelf ของตัว snowyescape นะคะ มาทำเป็นเหมือนโต๊ะ แล้วก็แบบเป็นนั่งแกล้งๆอย่างเงี้ย แบบนั่งแต่งตัวเช็คความเรียบร้อยใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านนะทุกคน ก็คือมโนไปเรื่อย <laughs> อันนี้ก็คือใส่กระจกนะคะของตัวอะไรนะ Eco Lifestyle นะคะ ใส่ต้นไม้ที่มีความแบบมินิมอลมินิดีไซน์ไว้นะ แล้วก็แขวนหมวกแขวนเสื้อนิดหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารองเท้ามาวางให้มองว่าเป็นแบบโซนใส่รองเท้าไง แล้วก็ใส่พรมนิดนึงนะคะ เผื่อรองเท้าเปื้อนเนาะ มีพรมเช็ดเท้าก่อนเข้าบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้ที่เราจะทำเพิ่มเนี่ย เราก็จะทำชั้นเนี่ยให้มันเป็นสีเดียวกันเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะดูคนละสี มันดูไม่เข้ากัน เราก็เลยเอาตัวเชลฟ์เนี่ยมาวางให้มัน อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ <laughs> แบบนี้นะคะ ก็อยู่ในระดับเดียวกัน แล้วก็เอาของแบบเอากล่องอะไรเงี้ยมาวางนะคะ เพราะว่าอยู่กันเยอะเนาะ ของก็จะเยอะนิดนึง ก็เอากล่องมาวางนะคะ ตรงนี้ก็คือใช้วิธีเดิมก็คือใช้เชลฟ์ของตัวอะไรนะ ตัว Dream Home Decorator นะคะ มาวางเทียบระดับของตัวของนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วจิบน้ำนิดหน่อยนะคะ กลับบ้านมาเหนื่อยๆจิบน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ตัว ตัวลายน้ำม่านของ base game สีนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ใช้ตัว shelf ของ base game นะคะ มาทำเป็นราวม่านแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนไฟนะ ให้ดูมีความอบอุ่นสีเหลืองมากขึ้นนะคะ ใช้ไฟตัวเดิมเลยนะคะ snowyescape นะคะ แต่งรูปภาพนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดินถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนบันไดนะคะ แล้วก็ทำ เป็นสีไม้ๆให้เป็นสีเดียวกัน แล้วก็ชั้นเก็บของนะคะของตัว Dream Home Decorator นะคะ มาวางไว้ตรงใต้บันไดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก็บผ้านิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงโซนนี้คิดว่าแต่งได้ประมาณนี้แหละ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวชาวซิมเราจะเดินไม่ได้นะคะ ส่วนตัวขอบมุมเนี่ยก็ใส่เสานะมากั้นไว้นะคะทำให้มีความสวยงามมากขึ้นนะคะ ส่วนห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวแบบจริงจังเวอร์ ก็คือมีโต๊ะกินข้าวแบบยิ่งใหญ่นะแล้วก็ใส่ตัวตู้เย็นของ Home Chef Hustle นะคะ ชอบมากนะคะทุกคนบอกเลยว่าหลังจากได้มาก็คือใช้ไม่หยุดนะคะ เพราะว่ามันมีความพอดีกับตัวเคาน์เตอร์ แล้วก็ตัวแบบอะไรนะ cabinet ข้างบนมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเซตของตัว snowyescape นะคะ ก็คือ Swan น่ารักมากนะคะ แล้วก็ใช้ตัวเคาน์เตอร์ของ Base Game นะคะ ก็จะทำเป็นโซนแบบเก็บจานชามนะคะ หรือว่าเป็นโซนแบบแค่เก็บของธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาเรียงต่อกันแต่เคาน์เตอร์ก็ค่อนข้างน้อยนะ ทุกคนก็คิดว่าอาจจะไม่ได้แต่งเคาน์เตอร์อะไร เพราะว่าเดี๋ยวชาวซิมเขาทำกับข้าวไม่ได้นะคะ ก็ใส่หูดูดควันนิดหน่อยนะ แล้วก็ใส่ตัวละที่ล้างมือล้างจานได้นะคะ ใส่หน้าต่างไงหน้าต่างอันนี้ก็ใส่แล้วมีความเป็นญี่ปุ่นมากเลยนะคะ เป็นหน้าต่างไม้ๆเนาะ แล้วก็ตกแต่งชั้นด้วยจานนะคะ แบบเป็น feel แบบอยู่กันเป็นครอบครัวจริงๆนะคะ ใส่หม้ออะไรไป feel แบบว่าทำกับข้าวเองเด้อ อันนี้ก็ใส่ม่านนะคะของภาคนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น shelf ของตัว อะไรนะ Tiny Home ใช่ไหม น่ารักมากอ่ะทุกคน คือพอได้ใช้ก็คืออันนี้ก็จะเป็นอันที่ใช้บ่อยนะคะ แล้วก็เอา apron นะคะ เป็นสีแบบไง แม่บ้านญี่ปุ่นไง สีแบบ clean ๆนะคะ ตรงนี้ก็ใส่โต๊ะของตัว snowyescape นะคะ ก็คือพอดีเลยสีที่นั่ง ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีการทำซิมมา playtest ดูนะคะ ว่าสามารถเข้าไปนั่งได้ครบทุกคนไหมเนาะ เพราะว่าต้องอยู่ 4 คนไง ส่วนม่านอันนี้ก็ base game เหมือนเดิมนะคะ เอามาจากตัวห้องนั่งเล่นนะคะ เป็นม่านแบบเดียวกันนะ แล้วก็ทำการเปลี่ยนพรมนะคะ แอบซ่อนไฟเข้าไปนิดนึง เพราะว่าห้องอ่ะมันมืดนะ เราก็เลยเอาไฟ saucer light เนี่ยมาซ่อนไว้ในตรงไฟตัวเพดานอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ตกแต่งรูปภาพนิดหน่อยเป็นอันเรียบร้อยนะคะ ใส่ของตกแต่งไว้นิดนึง ใส่ถังขยะนะคะ ออกมาก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ เป็นแบบครัวเล็กๆนะคะ แล้วก็นั่งทานข้าวกันได้นะคะ 4 คนด้วยกันนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น feel เวลาเข้ามาหน้าบ้านก็จะเห็นเป็นต้นไม้นะ แล้วก็มองเข้าไปในบ้านเนี่ยก็คือมีความแต่งบ้านสไตล์ญี่ปุ่นแบบไม้ๆสีเข้มนิดหนึ่งนะคะ เข้ามาในตัวบ้านก็จะเห็นมีฉากกั้นนะคะ พื้นที่ระหว่างตัวห้องนั่งเล่นนะคะ กับโซนแต่งตัวถอดรองเท้านะคะ ก็เป็นการแยกพื้นที่อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนขึ้นมาชั้น2แล้วเนี่ย ตรงนี้บันไดแล้วก็ใช้ไฟตัวเดิมนะคะ แล้วก็มาทำตัวห้องนอนของลูกๆกันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเตียงของภาคนี้นะคะ เดี๋ยวเราสุดท้ายเนี่ยเราจะลองมา play test ดูนะว่าสามารถขึ้นได้ไหมนะ เนื่องจากห้องเล็กเนาะ ดังนั้นเตียงที่เราใช้เนี่ยก็ต้องเป็น bunk bed แน่นอนนะคะ <laughs> ไม่งั้นแบบนอนกันไม่ได้นะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งจะเป็นมุมวาดรูปนะคะ ส่วนอีกมุมนึงอยากให้เป็นมุมนั่งทำการบ้านนะคะ แต่ว่าถ้าเอาโต๊ะมาวางแบบเนี้ย มันจะมีความรู้สึกแน่นไปหน่อยนะคะ เราก็เลยทำการใช้ตัวเชลฟ์นะคะ แล้วก็ย่อโต๊ะเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถนั่งทำการบ้านได้นะคะ ให้ค่าเป็นโต๊ะเนาะ แล้วก็เลือกระดับตัวเชลฟ์ให้มันเท่ากับตัวโน้ตบุ๊กที่เราวางไว้ตอนแรกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีนิดนึงให้มันดูเข้ากันนะคะ โต๊ะหัวเตียงเนี่ยก็มากับภาคนี้นะคะ แล้วก็แอบใส่คุกกี้นะคะ เป็นเด็กๆแบบชอบกินขนมในห้อง <laughs> อะไรอย่างงี้ แล้วก็ใส่ต้นไม้ไว้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไฟนะคะ ไฟที่กันเด็กฝันร้ายนะคะ แอบมาย่อไว้แล้วก็มาซ่อนไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ห้องมันดูสวยมากขึ้น แล้วก็ใส่พรมนะคะ พรมก็คิดว่าเอาเป็นสีเรียบๆดีกว่าเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เข้ากัน แล้วก็ตกแต่งผ้าผนังด้วยเหมือนโปสเตอร์นะคะ เป็นรูปปลาให้ความรู้ แล้วก็โปสเตอร์นะคะ แบบเด็กๆเนาะ ชอบเอาอะไรแปะผนังเป็นตามปกตินะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวอะไร แต่เราจะน่าจะใส่เป็นเหมือนรางวัลไง เหมือนเป็นเด็กเรียนดีอะไรอย่างงี้ มาใส่ตรงนี้นะคะ เหมือนน้องๆได้รางวัลนู่นนี่นั่นมานะ แล้วก็ใส่ม่านของเบส game เข้าไป แอบเลื่อนนิดนึงเพราะว่ามีความชนกันนะคะกับม่านนะ ใส่ไฟตัวเนี้ยชอบมากเป็นไฟรูปก้อนเมฆนะคะ ของเบส game มาวางไว้2อันก็คือห้องดูน่ารักขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วก็ปกปิดตัวโต๊ะเนี่ยด้วยของเล่นนะคะ เอามากองๆไว้เลยนะ ส่วนห้องคุณพ่อคุณแม่ก็เล็กนะคะ <laughs> ก็น่าจะใส่ได้แค่เตียง1อัน รูปภาพ1อันนะคะ แล้วก็ตรงหัวเตียงเราก็จะใส่เป็นไฟไว้2ข้างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมทำงานอ่านหนังสือของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะใส่โต๊ะ เขาเรียกว่าอะไร ตู้หนังสือไว้นะคะ แค่นี้พอนะ <laughs> เพราะว่าไม่งั้นเต็มหมดแล้วนะคะ วางอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วก็ตกแต่งผนังด้วยเชลฟ์อันนี้นะคะ ของตัว อะไรอะ Blooming Room Kids นะคะ ส่วนมุมข้างนอกเนี่ย แล้วก็ plan ว่าจะเป็นมุมปลูกต้นไม้เล็กๆไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ตกแต่งต้นไม้แบบรวมๆกันให้เหมือนเชื่อมโยงพื้นที่จากข้างล่างนะคะ เพราะข้างล่างเนี่ยต้นไม้เราเยอะแบบสุดๆเลยนะคะ ข้างบนก็อย่าน้อยหน้านะคะ ก็ใส่ไปให้หมดไม้เลื้อยไม้ติดผนังอะไรนะคะ ก็ใส่ไปให้หมดแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูเต็มขึ้นมาเนาะ แล้วก็สามารถปลูกต้นไม้ข้างนอกระเบียงนี้ได้ ส่วนมาโซนหลังบ้านกันบ้างนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือ1ห้องเท่านั้น <laughs> ของในบ้านหลังนี้ แล้วก็จะทำเป็นโซนแบบ shower นะคะ ก็ตีผนังขึ้นมา แล้วก็ทุบผนังทิ้งใส่กระจกนะคะ ก็จะดูเหมือนเป็นตู้อาบน้ำ DIY ขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่ชักโครก ซึ่งโซนตรงเนี้ย เดี๋ยวเราลองมา play test กันดูเนาะว่า The Sim เนี่ยจะเดินผ่านช่องแคบมะละการะหว่างตรงชักโครกกับกระจกได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะ แล้วก็ใส่ตัวแบบที่อาบน้ำอย่างงี้ เปลี่ยนไฟนะคะ ไฟตัวดีตัวเดิมนะคะของ base game แล้วก็แอบซ่อน saucer light ไว้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างมืดไปหน่อยนะ เพราะว่าเราจะแอบติดผ้าม่านแบบปิดไปเลยนะคะ เพราะว่ามีความ private สูงนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลับนะคะ เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ปีนบันไดขึ้นมาเนี่ย ชั้นนี้จะเป็นชั้นสำหรับเก็บเสื้อผ้าทุกคน แล้วก็จะเป็นชั้นสำหรับแบบว่าซักผ้ารีดผ้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นชั้น3เนาะ เก็บเสื้อผ้าของทุกคนในบ้านนะคะ แล้วก็จะวางตัวโต๊ะ อะไรตู้เสื้อผ้าไง แล้วก็ใส่ตัวเชลฟ์ห้อยเสื้อผ้าไว้นะคะ ส่วนอันเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นของเด็กๆอะเนาะ แบบอันเล็กๆของไม่เยอะมาก ส่วนตู้2ตู้เนี่ยก็จะเป็นของคุณพ่อคุณแม่ได้ใช้นะคะ แล้วโซนตรงเนี้ยเราก็ทำที่กั้นเหมือนข้างล่างนะ แล้วก็ทำการใส่อะไร เครื่องซักผ้าทุกคนเราชอบมากเป็นภาค Laundry Day Stuff นะคะ คือเราชอบภาคนี้มาก มันทำให้เวลาเราสร้างบ้านเนี่ย บ้านมันดูสมจริงค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่ามันมีการซักผงซักผ้าไง มีเครื่องซักผ้าในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชอบนะคะ ส่วนเชลฟ์นี้ก็มากับภาคนี้เหมือนกัน มันก็จะมีเหมือนเตารีดรีดผ้านะ แล้วก็อันเนี้ยต้นไม้ต้นเนี้ยเราใช้บ่อยนะ ทุกคนจะเห็นว่าเราหยิบมาใช้บ่อยมาก มันจะเป็นต้นที่วางแบบเรียงๆกันสุบๆนะ แล้วก็มีเหมือนต้นสน เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ต้นสน ลูกสนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีไม้กวาดแกล้งๆนะ มีความแบบทำความสะอาดบ้านนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนรีดผ้านะคะ ก็มโนกันไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งเอาไว้รอไง รอแบบว่าผ้าเราจะแห้งเมื่อไหร่นะ เราจะรีดเก็บเข้าตู้ได้หรือยังอะไรอย่างงี้นะ <laughs> ตรงนี้ก็ใส่หน้าต่างนะคะ ใช้ม่านอันเดียวกับข้างล่าง แต่ว่าจะทำให้มันมีความเปิดขึ้นมามากขึ้นเนาะ เสร็จแล้วนะคะ โซนห้องนี้ก็จะเป็น feel ประมาณนี้ มีความแบบห้องซักรีดเก็บเสื้อผ้าอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ส่วนโซนข้างนอกเนี่ย นอกบ้านเราก็จะทำเป็นที่ซักผ้าแบบซักมือไง เผื่อเสื้อบางตัวอย่างเงี้ย เราอยากให้รักษาคุณภาพของผ้า แล้วก็ทำการซักมือไปเลยนะคะ ซึ่งของทั้งหมดที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นของภาค Laundry Day Stuff นะคะ ส่วนหลังบ้านเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ใส่อะไรแล้วนะคะ ก็ใส่ต้นไม้ของตัว Laundry Day Stuff เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนออกมาเป็น feel ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ชาวซิม satangsloth เนี่ยมาลอง play test ดูนะคะ ก็เข้าบ้านไปได้นะคะ มาส่องกระจกดูความเรียบร้อยของเราได้นะคะ อันนี้ก็เป็นมุมอีกมุมนึงก็คือดูดีนะ แล้วก็ลองนั่งดูสักหน่อย <laughs> ก็คือทะลุเชลฟ์ไปเลยนะคะ ก็นั่งถือว่านั่งได้ทุกคน <laughs> แต่ว่าทะลุนิดหน่อยนะคะ มาดูทีวีหน่อยนะคะ วันนี้ก็นั่งได้เลยไหนมาดูตรงโซฟาใหญ่สิคะว่าสามารถดูได้หรือเปล่า ก็ใช้การได้ปกตินะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำครัวกันดีกว่านะคะ ไปใช้โซนครัวดูซิ ซึ่งอาจจะเป็นโซนหลักของบ้านเนาะ เวลาอยู่เป็นครอบครัวเนี่ย เราก็จะใช้เวลากินข้าวนะคะ อยู่ด้วยกันนะ แล้วก็ลองทำอะไร ลองทำอาหารดูซะหน่อยนะคะ ว่าฝีมือของคุณ satangsloth เนี่ยจะทำการเผาบ้านหรือเปล่านะคะ <laughs> เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าจะใช้การได้ไหม ก็ใช้ได้นะคะ ก็แต่ฝีมือก็คืออาจจะ ปวดหลังเหมือนตัวจริงเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ก็คือปวดหลังหนักมากนะ แล้วก็ทำการก็ทำไปเลยค่ะ ได้กินไหมเนี่ยวันนี้นะคะ แล้วก็ลองดู ก็วางได้นะคะ แล้วก็มานั่งกินได้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตรงโซนเก้าอี้ตรงมุมนะ เดี๋ยวเราลองดูซิว่าสามารถเดินไปได้หรือเปล่าก่อนอื่นล้างจานก่อน อุ๊ย เป็นคนเรียบร้อยนะเนี่ย แบบกินเสร็จก็ล้างเลยนะคะ เรียบร้อยมาก แล้วก็เป็นไง เข้ามาได้นะคะ ถือว่าเป็นความสำเร็จในการใช้โต๊ะกินข้าวแบบ4ที่นั่ง <laughs> หลังจากบ้านหลังแรกก็คือเฟลไปแล้วนะคะ ก็หลังนี้ก็คือตั้งใจมากให้สามารถขึ้นได้ แต่ว่า ตอนนี้มีปัญหานะคะ ที่เตียงนะคะ เตียงชั้นบนขึ้นไม่ได้นะคะ เกิดจากอะไรนะคะ ลองดู โอ้ไม่ได้นะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราใช้เซตเดียวกันไปเลยนะคะ อาจจะเป็นที่เตียงมันไม่ snap นะคะ กับของภาค snowyescape พอเราเปลี่ยนเตียงขึ้นมาก็นี่เลยสามารถขึ้นไปได้นะคะ ก็รีแลกซ์ได้นะคะ ส่วนเก้าอี้เมื่อกี้ให้ลองนั่งดูนั่งได้นะคะ คิดว่าเด็กๆน่าจะสามารถมาทำการบ้านได้ แล้วก็มารีแลกซ์เตียงคุณพ่อคุณแม่นะคะ จริงๆก็สามารถเข้าได้ทั้งสองทาง เพราะว่าตัวพื้นที่ไม่ได้มีอะไรกั้นเลยนะคะ หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านได้หรือไม่นะคะ ก็เลือกที่ได้ดีนะคะ ถือว่าเป็นรีวิวที่ดีมากนะคะ <laughs> ทำการมาเข้าห้องน้ำดูซินะคะ เข้าห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำดูซิว่าทำได้ไหมนะคะ ก็คือเข้าเสร็จแล้วไปไหนอะหนู อันนี้ก็ใช้ได้นะ <laughs> โอ้ย ก็คือยังไง ก็คืออยากเทสอะเนาะ ก็เลยขึ้นมาชั้น3 ไปล้างมือชั้น3ไปเลยค่ะ บอกว่าฉันขึ้นมาได้นะ โอเค เอาใหม่นะ ก็มาอาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำดูโอเคใช้ได้นะ แล้วก็เมื่อกี้จะเห็นว่าเดินขึ้นมาได้ แสดงว่าตรงกระจกเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะคะ พออาบน้ำเสร็จเนี่ย ตัวเสื้อผ้าเนี่ยก็จะมาลงในถังซักผ้านะคะ เราก็เลยได้ฤกษ์ในการเทสเครื่องซักผ้าดูนะคะ ซึ่งภาคนี้เนี่ยมันก็จะ ให้ชาวซิมเนี่ยสามารถเอาผ้าไปซักได้นะทุกคนก็ใส่เครื่องซักผ้าแล้วก็กดตัวที่เครื่องซักผ้านะคะว่าให้ซักผ้าไปเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็รอเครื่องทำงานนะคะ ส่วนข้างนอกเนี่ยก็สามารถมาเป็นแบบซักมือได้นะคะ แล้วก็เอากองผ้ามาลองดูก็ใช้งานได้นะคะ แต่ว่าอะไรคือเราอะลองเทสตัวที่ตากผ้าก็ใช้ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเรามีเครื่องอบผ้าอยู่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามซีรีส์นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในซีรีส์หน้าค่ะ